เอาละครับทีนี้เรามาเรียน ทักษะที่ 4 คือการช่วยชีวิตเด็กทารกโดยมีผู้ช่วยเหลือ 2 คน ซึ่งหลักการก็จะเหมือนกับการช่วยชีวิตผู้ใหญ่โดยมีผู้ช่วยเหลือ 2 คนทุกประการ คือมีการแบ่งงาน มีการประสานงาน แต่มีประเด็นแตกต่างอยู่ประเด็นเดียว คือเวลาเราช่วยชีวิตผู้ใหญ่เรากดหน้าอก 30 ที ช่วยหายใจ 2 ที แต่ในเด็กทารกเนี่ยเรากดหน้าอก 15 ที ช่วยหายใจ 2 ที สลับกันไปเหตุผลที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า ในเด็กทารกเนี่ยการหายใจมีความสำคัญกว่าในผู้ใหญ่ ถ้ามีคนช่วยมากกว่า1คน การกดหน้าอกมันไม่ขาดขั้นตอนมาก เราก็อยากจะหายใจ ให้เร็วขึ้น เราถึงมาใช้กด 15 ที หายใจ 2 ที เอาละทีนี้อาจารย์2ท่านจะสาธิตให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบว่าการช่วยชีวิตเด็กทารกในกรณีที่มีผู้ช่วย 2 คน
ช่วยตาม1669ด้วยค่ะ
ค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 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 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
ครบ2 นาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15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 
ลองจับเวลาดู
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
ครบ2 นาที เปลี่ยนค่ะ